ฉันมักจะซื้ออาหารไปฝากเธอตลอด เหมือนเลี้ยงแมวเลย ฉันควรจะซื้อของขวัญบางอย่างให้เธอหน่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวลองไปดูร้านแถวๆนี้ก็แล้วกัน
ตกใจนะเนี่ยที่ได้เจอนายนะฮารุ นี่นายซื้อดอกไม้เหรอ แบบซื้อให้ใครสักคนเหรอ
อืม
แล้วนายเป็นไงบ้าง นี่ก็ครบเดือนแล้วที่ฉันทำงานที่นะ
ขอแค่ช่อดอกไม้ก็พอ
เปล่า ฉันแค่อยากชวนนายไปคาเฟ่หรือช้อปปิ้งเหมือนเมื่อก่อนไง เดี๋ยวฉันเลี้ยง
ไม่ ไม่เป็นไร พอดีฉันไม่อยากนะ กลับมาแล้วครับ ฉันซื้อดอกไม้มาให้เธอนะ
ขอบใจนะ ว่าแต่แนวโอกาสอะไรล่ะ กลิ่นของเธอนี่ ฉุนชะมัด แต่ก็ดีนะ ฉันหาเจอง่ายดี กะ แกเป็นใคร แกอยากได้อะไร แกนะ เลิกยุ่งกับผู้ชายของฉันซะ ขะใคร อากิ ฮารุ หรืออาฮิดะเหรอ งั้นเองสินะ นี่คือกลิ่นของนางแพทย์สยาสินะ บอกมาซะ ว่าแกทำอะไรกับฮารุ อย่าได้คิดโกหกล่ะ ไม่งั้นจบไม่สวยแน่
ในตอนที่ฉันจับได้ว่าเธอมีผู้ชายคนอื่น เธอก็ใส่ร้ายฉันว่าฉันจะทำร้ายเธอ
ฟังดูแย่จัง
เธอบอกกับที่ทำงานของฉันด้วย ตอนนั้นฉันเครียดมากจนเกือบฆ่าตัวตายเลยล่ะ
ชะ ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้น ชะ ฉันไม่ไม่เคยทะ แค่นั้นก็พอแล้วล่ะ ยืดนิ้วมาให้ฉันซะ ฉันได้ฉีดเลือดของฉันเข้าไปในตัวแกแล้ว อ่ะอ่ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ถ้าแกนอกใจหรือคิดทำอะไรชั่วๆแล้วก็ เลือดนี้จะเข้าไประเบิดหัวใจแก เลือกเอาว่าต่อจากนี้ไป แกจะเปลี่ยนตัวเองหรือตัดนิ้วทิ้ง
เธอต้องไม่เชื่อแน่ว่าวันนี้เกิดอะไรขึ้น อากาเนะเธอมาขอโทษฉัน แล้วก็ไปอธิบายกับฝ่าย เอช อาร์ บางที เธออาจจะรู้สึกผิดที่เจอฉันเมื่อวานก็ได้
ก็คงงั้นแหละ
ชำระสินค้าทั้งหมดนี่เลยใช่ไหมครับ ครับ แล้วก็ตุ๊กตานี่ด้วยครับ
เธอชื่อฟิเลนนะ
อืม
นี่ ฉันขอทำผมให้นายหน่อยสิ
อ๋อ ทำไมล่ะ
เพราะว่าฉันอยากทำไงล่ะ และนายก็ต้องยอมให้ฉันทำด้วย
เป็นไงบ้าง
ไม่อะ ไม่เหมาะเลย นายอย่าทำทรงผมนี้เด็ดขาดเลยนะ อืม
อืม งา
ทายะ ลูกอยู่ไหนจ๊ะ
น่ารักจังเลย จากนี้ไป เธอชื่อซากินะ เพื่อนคนแรกของหนู
ลูกชอบไหมจ๊ะ
หนูชอบมากเลย
แม่รักลูกนะ ทายะ ลูกอยากได้ส่งอะไรจ๊ะ
ยาวเหมือนแม่
ไม่ได้นะ หน้าร้อนใกล้มาแล้วนะ
ดาวสวยจังเลย สักวันเราจะได้ไปไหมคะ
อาจจะนะ
เมื่อไหร่จะได้เข้าเมืองเหรอคะ
รอลูกแปลงร่างได้ก่อนนะ แม่ห่วงใยลูกเสมอ
ว้า เออ พวกเขาเกลียดเราเหรอ
เปล่าหรอกจ้ะ เราแค่แตกต่างกันนิดหน่อยเองจ้ะ
แม่ วันนี้หนูช่วยคนไว้ด้วยล่ะ
อะไรนะ
แต่เขาเรียกหนูว่าสัตว์ประหลาด และให้สิ่งนี้มา แต่หนูก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ทายะ แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่ายุ่งกับมนุษย์
หนูขอโทษ แต่เขาตกหลุม
นั่นมันอยู่นั่น
ฮะ แม่
พวกมันจะยิงไฟเข้ามาแล้ว ทายะ เราต้องหนีแล้ว แต่แต่หนูช่วยเขาไว้นะ พวกมันไม่สนหรอกนะ เราต้องรีบวิ่งแล้ว ฟังนะ ทายะ จากนี้ไปเราเล่นวิ่งไล่จับกันนะ ลูกวิ่งไปก่อนเลยนะ วิ่งไปให้ไกลที่สุดเลยนะ เดี๋ยวแม่จะตามลูกไปเองนะ และแม่จะปกป้องลูกเอง ทายะ ทายะ แม่รักลูกนะ ราวกับเป็นคำสาปที่ตามหลอกหลอนเธอ นานนับศตวรรษ
นี่เด็กน้อย เธอเบื่อกับการฆ่าไหม
นายไม่กลัวฉันเหรอ งั้นเหรอ นายไม่ใช่มนุษย์สินะ
เคยเป็นนะ แต่ตอนนี้ฉันเกลียดคนสุดๆไปเลย
งั้นช่วยฉันทำไมล่ะ นายไม่มีเหตุผลให้ช่วยฉันนี่
ฉันรู้สึกเหนื่อยหน่ายกับความเกลียดชังนี่เหลือเกิน ความตายไร้ค่าซึ่งฉันเป็นคนก่อเอาไว้ ความทรงจำเหล่านี้มีครอบครัวมากมาย แต่ฉันกลับไม่รู้ด้วยซ้ำว่าครอบครัวของฉันเป็นใคร ฉันไม่มีความรู้สึกอะไรเหลืออีกแล้ว กินก็ไม่ได้ รักก็ไม่ได้ เอ้ย บางทีฉันอาจจะอยากกลับไปเป็นเหมือนพวกเขาอีกครั้งก็ได้ แต่ว่าในวันที่ความเกลียดชังนี้หมดไป นั่นก็คือวันที่ฉันสลายไปจากโลกนี้เช่นกัน แล้วเธอล่ะ เป้าหมายของเธอคืออะไรกัน
กินคนเหรอมั้ง
อืม เธอกินขนมปังไหม
ทำไมนายบอกเรื่องนี้กับฉันล่ะ
อืม ฉันเดาว่า ฉันอยากรู้สึกเหมือนเป็นพ่อสักครั้งเหรอมั้ง
อย่างแรก ฉันคิดว่าพ่อไม่พูดเรื่องความตายกับลูกๆนะ
แต่ฉันว่าไม่นะ
และพ่อไม่น่าใช่โครงกระดูกด้วย
อุบปากไป ใส่หัวไปซะเด็กน้อย วันนี้แกโดนไล่ออกแล้ว และอย่าหวังว่าฉันจะรับแกเป็นลูก
และสุดท้ายเขาก็รับเธอเป็นลูก งั้น คุณก็นั่งอ่านหนังสือพิมพ์ทั้งคืนเลยเหรอคะ
อืม ก็ไม่รู้สิ
มีอะไร เอาเถอะ เดี๋ยวหนูจะไปซื้อจิ้งหรีดแห้งนะ กลับก่อนเช้าพรุ่งนี้
อืม
เดี๋ยวหนูออกไปข้างนอกก่อนนะ นี่ก็หลายสัปดาห์แล้วนะ ที่ทายะไม่ได้กลับบ้าน ฉันกังวลนิดหน่อยนะ
เธอไม่เป็นอะไรหรอก ไม่ต้องเป็นห่วงเธอมากก็ได้
ใครคะ อืม เดี๋ยวแม่จะลองคิดดูนะ อืม อืม ได้ เดี๋ยวแม่บอกพ่อให้ ทายะบอกว่าเธอมีแฟนแล้วล่ะ
อืม ก็ดีแล้วล่ะ
เดี๋ยวฉันกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ก่อนนะ ฉันไปแค่สามวันเท่านั้น อย่าเพิ่งเหงาตายซะล่ะ
จะพยายามจ้า ฝากทักทายท่านแทนฉันด้วยล่ะ เอ้ย อืม ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมออกมาแล้วล่ะครับ ครับ ขอลาก่อนครับ
นี่ นายเคยคิดบ้างไหมว่าถ้านายไม่ได้ทำงานนี่แล้วจะเป็นยังไงอะ แบบว่ามีครอบครัวหรืออะไรประมาณนั้นน่ะ
ไม่รู้สิ ฉันไม่เคยคิดอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยนะ
แต่ลึกๆฉันว่านายคิดอยู่นะ
คงงั้นละมั้ง
นี่อย่าตอบแบบขอไปทีแบบนั้นเด้
ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าแต่นายล่ะ
ฉันเหรอ อืม คงมีความรักกับใครสักคนละบ้าง
อืม
แล้วเธอก็ต้องตัวสูงและมีไฟหน้ากับไฟท้ายอันเบิ่มๆอ่ะนะ
อืม เอาเถอะ ตอนนี้มาโฟกัสกับงานก่อนดีกว่า
ครับครับ
เท่าเลยล่ะ รอบนี้
ค้างชำระมาครบปีแล้วล่ะ นายคิดว่าเขาจะมีชาให้เรามา
ถ้าเรามีมารยาทก็น่าจะได้แหละ
บ้าเอ้ยพวกมันมาแล้ว นายต้องการอะไร ฉันว่านายรู้นะว่าฉันมาทำไม แล้วผู้ชายอีกคนนั่นคือใคร
หลังประกันนะ
รอแป๊บหนึ่งนะ เราขอเตรียมตัวก่อน ขอเวลาแป๊บเดียวเท่านั้น
อ๋อ แกควรมีไหวพริบให้มากกว่านี้หน่อยนะ
เออ
ฮึบ
เอ้ย
อือ
จำนวนเท่านี้ไม่น่าพอว่ะ
นี่ เราต้องไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึงนะ
เอ้บอสใหญ่คงโกรธแน่
นี่ฮาเซกาวะ ฉันได้ลองคิดเกี่ยวกับที่นายพูดก่อนหน้านี้แล้วล่ะ หืม ฉันเหนื่อยแล้วล่ะ
ๆโอ้ นี่นายอยากไปดื่มเหมือนกันเหรอ
ไม่ ฉันตัดสินใจแล้วล่ะ ฉันจะลาออกอ๋อฉันจะลาออก
และขาด
เป็นไงแสดงดีป่ะ <coughs> น้ำขอน้ำหน่อย
พวกนายแสดงได้ดีมากเลยนะ
ขอบคุณครับ คุณผู้กำกับ อืม เออ
ตอนหลับนายคิดอะไรอยู่นะ
เกี่ยวกับงานเก่าของฉันนะ ว่าแต่เธอกลับมาเร็วจัง
ฉันคิดถึงนายนะ
อืม เธอกลับมาเร็วก่อนวันหนึ่ง นี่ฉันไม่อยากกลับมาดูหนังที่ตัวเองเล่นนะ
นายก็ดูน่ารักดีนะ เวลาอยู่ในหนังนะ จะเอ๋เรื่องนี้ยังมีต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะค่อยค่อยๆมาทยอยทำนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ